Shake that ass, go, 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 go.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดงานนะครับไอเดียเจ๋งๆดีๆนะครับอยู่กับน้องนี้นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นัตตี้ครับผมจากแซปปาร์ตี้ครับก็นัตตี้ครับ
ชื่ออะไรนะ
นัตตี้
เราได้ยินว่าพิตตี้
<laughs> ชื่อหวานมากนัตตี้
ครับ
แน่ชื่อนัตตี้เดี๋ยวนะจริงๆนัตตี้เนี่ยคือเป็นลูกค้าผมแต่เป็นผู้หญิง เรา ชื่อกับตัวน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
อ่ะ
ครับผม
กลุ่มในนามอะไรครับ
แซฟครับแซฟปาร์ตี้ครับผม
แซฟเนี่ยนะ
ครับ
แซ่บ
แซฟแซฟครับ
ทำอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ
ก็จัดเป็นเราเป็นเหมือนอีเวนต์เป็น manager ที่จัดพวกปาร์ตี้อีเวนต์อะไรเงี้ยครับจัด
อืม
ค่ะ
เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเป็นปาร์ตี้รวมกัน
อื
อืม
ม แล้วทำไมถึงเลือกที่นี่
ที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่าคือหนึ่งเราอยากจัด feel ให้เป็น สองแบบคืออยากได้แบบ chill เลยเพราะว่าเราอยากได้
แบบคือ
Modern Dog
อ่ะ
ที่เล่นอะคูสติก
ค่ะ
11 ปีแล้วที่เขาไม่ได้อะคูสติกแล้วกลับมาเล่นในงานเรา
อื ม
เป็น 11 ปีแล้วก็เลยอยากให้โซนนึงเป็นอะคูสติกและ
อืม
ค่ะ
อีกโซนนึงเป็นแบบสนุกสนุกหน่อยเป็น band เป็นอะไรเงี้ยครับก็เลยหาได้ที่นี่มาว่าที่นี่แบบมี2โซนเป็นโซน band แล้วก็โซนที่เป็นโซนที่แบบสามารถจัดอะคูสติกได้แล้วขนาดไซส์เท่าๆกัน
ค่ะ
เท่าที่เราเที่ยวกันมาในช่วงประมาณสัก5-6 ปีที่ผ่านมาของทองหล่อเอกมัยเนี่ยร้านที่เล่นดนตรีสดเนี่ยครับ เทรนด์มันเริ่มหายไปนะมันมาเป็นดีเจแล้วเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับใช่
ทำไมถึงมองว่าเป็นดนตรีสด
คือดนตรีสดยังไงมันก็ไม่ตายครับถึงแม้ว่าร้านอะไรเงี้ยคนอาจจะไม่ได้ให้ความนิยมเท่าเดิมแต่ยังไงวงผมเชื่อว่าวงดนตรีที่เราเอามาอย่าง Modern Dog อย่าง Hugo
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่าง Amy Bottom Blue เป็นแบบศิลปินที่แบบคนรอดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมน่าสนใจ
สุดยอดสุดยอดคาดหวังไงบ้าง
ก็คาดหวังให้ทุกคนมีความสุขครับมาแล้วสนุก
โอ้โห
นี่มันแบบว่านโยบายแบบสสมากอ่ะ
เราจะเลือกคุณ <laughs> ไม่ใช่
ลงสมัครเมื่อไหร่นี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะจะได้มีปาร์ตี้ครั้งนี้
<laughs> ครับ
เป็นปาร์ตี้ครั้งที่เท่าไหร่ของทีมครับ
28ครับ
ฮะ
โอ้28
เฮ้ยอยู่มานานมากแล้วนี่
ครับ 28 ปีหนึ่งครับปี
โอ้
ปีหนึ่ง
นิด
ค่ะ
โอ้ปีหน้าเทรนด์เป็นยังไงครับสำหรับมนุษย์ปาร์ตี้อย่างคุณ
ๆปีหน้าล่ะครับเรายังคง ส่วนใหญ่พวกเราจะ ไม่ได้เป็นปาร์ตี้จ๋าหรือไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตจ๋าส่วนแล้วก็จะเป็นแบบ
อืม
ผสมกันคอนเซปต์เดิม
ใช่เป็นผสมกันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วส่วนใหญ่เราก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
อืม
ให้คอนเซปต์สนุกขึ้นอาจจะเอา black light มาเล่น
อือฮึ
อืม
อืม
เอา เอา จัดสงกรานต์ในวันธรรมดา จัดนู่นจัดนี่ให้มันเป็นอีเวนท์ที่แบบสนุกให้คนมาแล้วแบบได้รับประสบการณ์ใหม่
อืม แปลกๆใหม่นะ
คือเท่าที่เรายืนคุยกับน้องคนนี้ครับเราบอกเลยครับว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับวิธีคิดเขาเนี่ยคือบางทีเราเนี่ยทำงานเยอะไงสมองก็จะแคบลงแคบลงแคบลงเรื่อยๆแต่พอเป็นเด็กปุ๊บเด็กเขาจะแบบไปเรื่อยๆของเขาอ่ะ
ๆใช่ฮะ
ค่ะแล้วสำหรับการจัดงานวันนี้มีศิลปินท่านไหนที่น่าสนใจบ้างคะแบ่งเป็นโซนโซน
ครับก็ ฮะโซนล่างของเราก็จะเป็นจีกาซิดิตครับโลโบโซนิกแล้วก็แกสโนวาส่วน
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ข้างบน house zone ที่เราเปลี่ยนเป็น acoustic zone ก็จะมีเอมี่บอททอมบลู
ค่ะ
อืม
มีโมเดิร์นด็อกอะคูสติกแล้วก็มีฮิวโก้ครับผม
ค่ะ อืมโอเค
อื มศิลปินระดับแม่เหล็กทั้งนั้นนะดูดีดูดีมากอ่ะสุดท้ายครับ
ครับ
ไงนะเมย์
ให้ฝากเลยค่ะ
ก็ฝาก
จะติดต่อยังไงอยากจัดงานปาร์ตี้
ฝากก็ฝากติดตามพวกเราครับในเพจทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Line ครับ ถ้าอยากจะจองบัตรหรืออยากจะติดต่อว่าจะมีงานอะไรต่อไปอะไรเงี้ยสามารถติดต่อได้ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็
เดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่าง
Line ครับผมทางด้านล่าง
อนาคตเราจะเห็นเด็กกลุ่มนี้นะครับไปจัดมันโคตรใหญ่มากนะฮะ รู้สึกว่าน้องเขาไอเดียดีนะแล้วเขาจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับโอ่เคขอบคุณมาก
โธ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน
ค่
ับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครั
ะ
ับ
บ อยู่กับสุดหล่อ
ค่ะสุดหล่อ
อ่ะ
ก็เด็กประสานงานเราก็จะกินอยู่แล้วนะ
เออแน่ดิมันจะแดกหัวแขกรับเชิญนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดี
แนะนำตัวหนึ่งครับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเจแปนนะครับรู้จักครับ
ครับ เจ๊แปงครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านนี้ครับชื่อว่าซีนิต
อ่ะ
ครับ
คลินิก
ตั้งอยู่ที่ทองหล่อ 21 นะครับผม
อื
เดิมเป็น
ม
อืม
ร้านของสลึงเก่า
ก็สองเหรียญเก่านะครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ไปมาสะดวกอยู่ในทองหล่อ
ใช่ครับผม
ธีมร้านนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ธีมร้านนี้จะออกลอนดอนนิดนึง ถ้าดูจากสี
อืม
mood and tone ร้านนะครับก็
อืม
ตอนเนี้ยร้านเราแบ่งเป็น2โซน
อืม
ค่ะ
จะมีโซนดนตรีสด
ครับ
ค่ะ
ครับผม และด้านบนเนี่ยจะเป็นโซน house แต่ house เนี่ยเราจะมีแบ่งซอยย่อยนิดนึง จะมีโซนฮิปฮอปด้วยสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงชิลๆอยาก
อืม
dance แบบสวยๆหล่อๆ
อ๋อนี่เลยเด็กประสาน
อืม
ครับผม
งานชอบ
อ๋อ
<laughs> บอกมาได้นะครับ
ก็คือแยกโซนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ระหว่างที่จะเป็น live band นะครับกับเป็นดีเจ
ครับผม ครับผม
ใน list ที่ส่งมารู้สึกมีดีเจเยอะมากวันนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ก็ดีเจวันเนี้ย guest พิเศษเลย
คร่าว
ก็ เป็นนักการเมืองด้วย
อ่ะ
ๆหืม
พี่โต้สุหฤทธิ์สยามวาลา
พี่โต้สุวริศนั่นเอง
อืม
ครับผม
นะครับ วันนี้พี่โต้จะมาทอล์กโชว์นะฮะ
พี่โตมาหาเสียง
ไม่ใช่ โอ๊ย
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ก็มาด่าเฟซบุ๊กอีกปะโถ
เออ
ร้านนี้สนุกสนานมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับช่วงนี้
ครับผม ก็สำหรับวันนี้เรามีงานมีแซฟปาร์ตี้มาลงที่นี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นปาร์ตี้สดเล็กมากเลย
ครับ
ครับผมก็นี้ก็มีศิลปินมามากมายก็บัตรในราคา 499 ก็คือ presale แต่ว่าถ้าเกิดว่า door sale เนี่ยจะอยู่ที่ 699 ก็คือจะบุฟเฟ่ตลอดทั้งคืนเลย
ใครๆว่าอยากถูกนะครับก็ช่วยมาเร็วๆนะครับหรือจองก่อนล่วงหน้าครั้งต่อไปเนี่ยเวลามีปาร์ตี้ติดต่อทางร้านได้ทางไหนบ้างครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ติดต่อทางร้านได้นะครับทาง facebook.com/ ครับ zenith_21 ครับผมหรือทาง Instagram zenith_21 นะครับ
ปึ๊บ
เดี๋ยวนี้เวลาเราขายของนะฮะเราจะมาเป็นแพ็กเกจนะฮะ IG Facebook เว้ยมาเต็มไปหมดนะครับ
Facebook
ติดตามมาได้
social network เราปึก
นะแหมรุ่นอย่างนี้แล้วนะครับเราแม่งผมนี่ผมแก่ไปเลยนะเจอเด็กเขาทำร้านกันนะ
ครับผม
ขอให้ขายดีขายดีเดี๋ยวเราไปสนุกข้างในต่อนะครับขอบคุณ
ครับผม ได้ครับผมขอบคุณ
ค่
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ะ ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เขาเป็นเมนูครับเป็นเมนูให้เลือกเขาบอกว่ามีใครบ้างวันนี้นะครับก็อย่างนี้ครับ วันนี้อยากดูวงเนี้ยอยากดูวงเนี้ย
เออเมื่อวันก่อนเห็นเขาออกทีวีเขาไม่ยอมเปิดหน้าแล้วนะแต่มีคนนึงเขาไม่ยอมเปิดหน้า
ปล่อยเขาไปเถอะ
ก็ฉันอยากเห็นหน้าเขาว่าแต่เนี่ยในรูปเขาเห็นหน้านะ
ปล่อยเขาไปเถอะ นะก็วันนี้วงมากมายครับแล้วก็ความสนุกสนานน่าจะ
โอ้โอ้
เอา
โอ้
ไปโดนหลอดไฟใช่ไหม
ใช่
สมน้ำหน้า
โอ้ยพองจริงด้วยอ่ะ เจ็บมาก
เป็นบันไดที่เท่มาก
เมาเมาคงกิ้งอ่ะ
เมาคงกิ้งอ่ะบันไดสูงขนาดนี้เด็ดก็ดีนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เนี่ยเมย์ก็จะกลายเป็นเด็กแว้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ขาไปโดนหลอดไฟข้างล่างเป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่าเจ๊ เจ๊เป็นไรเปล่า เจ็บ
อันนี้เป็นส่วนข้างบนนะคะ สบายมาก นอนกิ้งเกือกไป เออ แล้วดูพี่แฮกดิ ที่บ้านไม่มีเหรอ
เหมาะกับเวลาเราเมานะครับหรือเวลาเราเกิดอาการแฮงก์นะฮะเราก็แผ่ตัวลงนะครับ
นอนแม่งตอนนี้แหละใช่ไหม
ข้อควรระวังนะครับเวลาเรามาเที่ยวนะครับกรุณาอย่านอนบนโซฟานะฮะเพราะว่าใครก็ไม่รู้นอนมาเยอะแล้ว
อ้วกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้